สวัสดีครับ นี่ ซอยกระโจมนะ เก็บ ใกล้จะเสร็จแล้ว รางยี่สิบแปดนะครับ ซอยกระโจม ไม่เห็นนะ นี่นะครับ ทำปืนผมก็จะพยายามทำเหลี่ยมน้อยๆนะครับ จะได้ไม่หมกหมาย จะได้มีจิตใจที่แบ่งปันกันบ้าง เป็นงานมือทำนะ งานมือ เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้มือนะครับ อันนี้เขาเรียกเครื่องมือครับ นี่เขาเรียกมือครับ มือจับเครื่องมือทำครับ แต่มันมีงานสองประเภท งานมือทำกับงานเครื่องทำครับ เครื่องทำก็คือใช้ ซี เอ็น ซี นะฮะ แกะออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เขาเรียกงานเครื่องทำกับงานมือทำนะครับ ทำไมไม่ใช้ซิวสว่าน อ๋อ อันนั้นมันเครื่องมือครับ อันนี้ครับ นี่ก็เครื่องมือทุ่นแรง นี่แหละครับ เขาเรียกงานมือ บางคนมันก็นะ ไม่อยากว่านะครับ บางทีนะ มันก็ต้องเปิดหูเปิดตาหาความรู้บ้างนะ <laughs> งานมือทำไมไม่ใช้มือ โอ้โห ใช้มีดนะ มีด บางคนมีดนะ ฟัน มีดโต้ฟัน งานมือ งานมือของแท้นะครับ ก็ไม่ว่านะครับ แต่ว่าเครื่องมือนะครับ เขาก็ใช้มือทำกันทุกคนนะครับ แต่ว่าเครื่องมือนะครับ ต้องมีนะครับ เพื่อความสบาย ใครถนัดแบบไหนก็เอาเถอะครับ <laughs> เอาตามที่คุณชอบเลย ตามที่คุณอยากเข้าใจเลย มันก็มีนะครับ มันมีเม้นมีพูดบ้างนะครับ โลกโซเชียล ผมก็คันปากไม่อยากพูดให้คนเกลียดหรอก แต่ว่ามันก็จริงๆนะครับ บางคนนะเครื่องมือผมก็มีนะครับ แต่ว่าเป็นพวกเป็นชุดแบตซะส่วนมากนะครับ ไม่ต้องอยู่กับที่อ่ะ ไม่ต้องให้ใครด่านะครับ ลงทุนสักหน่อย เราไม่มีที่มีทางหัวไร่ปลายนาอย่างคนอื่นนะครับเดี๋ยวตกใจซะก่อน ทำไมช่างคนนี้อยู่แต่ในป่า <laughs> เดี๋ยวต่อท้ายค่อยมาเก็บนะช่วงท้ายเนี่ย มันจะต่อท้ายอยู่ งาน เป็นงานเล็งศูนย์นะครับไม่ใช่เล็งราง ทำไปนะครับหนึ่งใบเทานะครับเนี่ย ไม้ชิงชัน สนใจก็รีบทักมานะครับก่อนก่อนที่ผมจะขาย <laughs> เดี๋ยวรูปน้ำให้ดูนะ นี่นะครับ ลงน้ำมนต์แล้ว ออกแดดนิดนึงมันจะสเต็ปชิงชันนะ ชิงชันทำไมเหมือนประดู่จัง <laughs> ผมก็สงสัยเหมือนกัน ตาไม่ต้องพูดถึงนะ เยอะ เยอะจนลานไปหมดแล้วแตกก็ตานะครับไม้ปุ่มพวกไม้ปุ่มไม้ ตาเนี่ยนานๆไปมันจะแตก ต้องเคลือบเก็บดีๆ ครับไม้แตกๆนะครับตำหนิเพียบ พันหนึ่งพร้อมส่งนี่ก็คงแพงไปนะ นี่คิดว่าจะขายสัก แปดเก้าร้อยก็พอแล้ว รวมส่ง ครับลายเรียบๆ นี่ ตัดทิ้งไว้นานแล้ว เพิ่งมาทำ สองวันเนี่ยแหละเมื่อวานก็เจียไปหน่อยแบตหมด เป็นร่องยี่สิบแปดนะครับงาน เล็งศูนย์ ตรงนี้ผมไม่เจาะไปให้นะครับให้ลูกค้าไปเจาะเองนะเวลาติดตั้งนะเพราะว่า ระยะมันแตกต่างกันสเต็ปการทำงานนะ ให้ดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้สิบนาทีแล้ว ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับไม่ค่อยได้อัดลงคลิปนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับและกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ผมนะครับในช่องนะครับทาง YouTube ก็ขอบคุณมากๆนะแต่ที่ยังดูช่างกระโปกกระโปกคนหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับงานก็ทำอยู่ในป่านี่นะครับทำในหมู่บ้านในเมืองชุมชนนะครับเสียงลูกหมูเสียงเจียเสียงอะไรมันดังนะครับต้องหาที่บ้าง ทำผมไม่ได้เช่าที่นะครับทำเป็นอาชีพ เรียกเขาว่างานเสริมนะครับทำไป เผื่อวันหนึ่งเขาไล่ตกงานผมจะได้มีงานทำ จะขายถูกๆให้นะครับ ตอนนี้ยังก่อนนะครับทำฝึกมือไปเรื่อยนะครับ ส่วนการรับงานนะครับตอนนี้ยังไม่ได้รับอะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่มีคนจ้าง <laughs> ก็อยากจะรับอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มีเวลาทำ แค่นี้ก็ ตัดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเดือนห้าเดือน เมษาพฤษภาเดือนห้านะเพิ่งจะได้มาแตะแต่จริงๆทำแป๊บเดียวนะครับ ถ้ามีเวลา นี่ไม่มีเวลานะครับ เดี๋ยวเก็บไล่ไปเรื่อย เดี๋ยวเหลือต่อท้ายนะเดี๋ยวเอา มีเศษพยุงเก่าๆอยู่เดี๋ยวเอามาต่อท้าย พวกงานกำโคนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้งานประมาณนี้นะครับ นี่ฝั่งซ้ายนะกล้องมัน mirror นะครับนี่ฝั่งขวา อ่านี่มันนานแล้ว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ